พลังของดอกเบี้ยทบต้นครับเพื่อปรับ mindset ของตัวเรานะครับและเราจะ เวลาเรา present Tokyo Beyond เนี่ยนะครับเราจะได้มีความเข้าใจในเรื่องของตารางข้อเสนอต่างๆนะครับและมีการปรับ adjust ออกแบบการการการบริหารสะสมเบี้ยประกันให้กับให้ลูกค้ามองภาพอย่างไรนะครับให้เห็นภาพว่าจะจะเพิ่มเงินการลงทุนอนาคตจะได้รับผลลัพธ์อย่างไรนะครับเราต้องมาเข้าใจเรื่องของ หลักการของพลังดอกเบี้ยทบต้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พลังดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับสาม factor นะครับ สามปัจจัยหลักเลยนะครับปัจจัยแรกก็คือปริมาณเม็ดเงินในระบบนะครับปริมาณเม็ดเงินในระบบ factor ที่สองครับ อัตราผลตอบแทนในระบบ นะครับ factor ที่สามครับ ก็คือระยะเวลาของเงินที่อยู่ในระบบ นะมาดู factor แรกก่อนตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ ชัดเจนมากๆนะครับ factor แรก ปริมาณเม็ดเงินในระบบนะ ในปริมาณเม็ดเงินในระบบเนี่ยผม ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะฮะ ตัวอย่างนี้ เอาอ่ายกตัวอย่าง ลงทุนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะ ในเวลา ยี่สิบ ปี นะครับและดูที่ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะอย่างนั้นตัวอย่างนี้คือ ดี ซี เอ เดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น ยี่สิบ ปีครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น ปีหนึ่งก็แสนสองนะครับสิบปีก็ล้านสอง ยี่สิบปีก็สองล้านสี่ เงินคนคนนี้เก็บอยู่นะครับสองล้านสี่ อ่าสองล้านสี่อยู่ในระบบอัตราดอกเบี้ยทบต้น แปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป ยี่สิบ ปีปรากฏว่าจากเงินสองล้านสี่ครับ กลายเป็นเงินห้าล้านเก้า นะครับกลายเป็นเงินห้าล้านเก้าเลยเงินต้นแค่สองล้านสี่ อยู่ยี่สิบปีนะครับอ่าทยอยทยอย ดี ซี เอ รายเดือนเดือนละหมื่นนะเดือนละหมื่นปีหนึ่งแสนสอง ยี่สิบปีก็สองล้านสี่ เก็บเองสองล้านสี่แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ตอนปีที่ยี่สิบนะผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ห้าล้านเก้าครับ แล้วคราวนี้อ่ะมาดู fac อ่า factor แรกนะครับปริมาณเงินในระบบคราวนี้ถ้าเกิดอ่ะ ปรับเป็นว่าลดลดเงินลงมาจากเดือนละ ห้าพัน นะจากหมื่นเป็นเดือนละ ห้าพัน ก็ถ้าเกิดเราเก็บเดือนละ ห้าพัน แค่เดือนละ ห้าพัน นะครับ ยี่สิบปี เงินต้น ล้านสอง นะครับเดือนละ ห้าพัน ปีหนึ่ง หกหมื่น สิบปีก็หกแสน ยี่สิบปีก็ล้านสองเงินต้นล้านสองนะครับก็คือลดลดเม็ดเงินลงมานะ เฉลี่ยยี่สิบปีได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ปรากฏว่าเงินต้นล้านสองเนี่ยเราได้มาสองล้านเก้า นะครับจะพบว่าถ้าเราใส่เงินน้อย เดือนละ ห้าพัน เงินก้อนเงินต้นล้านสองเนี่ยกำไรแค่ล้านเจ็ด ปลายทางได้สองล้านเก้าครับกำไรแค่ประมาณล้านเจ็ด แต่ถ้าเกิด เรา สะสมเพิ่ม จาก ห้าพัน เป็นเดือนละหนึ่งเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับยี่สิบปีก็สองล้านสี่ปรากฏว่าเราสร้างกำไรได้ถึง จับลบกันครับ สามล้านห้าเลยครับ เห็นไหม สามล้านห้าเลยนั่นแหละครับผมจึงบอกว่า factor แรกครับยิ่งเราใส่เงินในระบบมาก เงินอยู่ในผลตอบแทนทบต้นและอยู่นานขึ้นเนี่ยผลตอบแทนก็ยิ่งมากนะครับ คราวนี้มาดู factor ที่สองบ้าง factor ที่สองก็คือ อัตราผลตอบแทนในระบบ ผมขอยกตัวอย่างเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดิม เดือนละหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาท ส่งไปหนึ่ง หนึ่งปีนะครับก็ปีละแสนสองแล้วก็ ใช้เวลาออมยี่สิบปีนะครับอ่ายี่สิบปีก็คือเงินต้นสองล้านสี่นะครับเงินต้นสองล้านสี่ดังนั้น factor ที่สองพิสูจน์กันว่าถ้าอยู่ในผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ห้าล้านเก้า แต่ถ้าอยู่ในผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สี่ล้านหนึ่งครับ ต่างกันไหมครับเงินต้นเท่ากันระยะเวลาเท่ากัน ดังนั้นถ้าเงินของเรา อยู่ในระบบที่ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะจากสองล้านสี่ได้เป็นสี่ล้านหนึ่ง แต่ถ้าอยู่ในระบบเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ จากสองล้านสี่กลายเป็นห้าล้านเก้าเลยครับ ซึ่งไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำไรประมาณล้านเจ็ด แต่ขอโทษครับถ้าอยู่ใน แปดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเนี่ยกำไรประมาณสามล้านห้า นั่นแปลว่าอะไรครับแค่เราบริหาร พอร์ตผลตอบแทนเนี่ยจากห้าเป็นแปดมันเพิ่มแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฉลี่ยทุกปีของการเพิ่ม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีทบต้นไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเงินต้นสองล้านสี่ ถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ มันกลายเป็นสามล้านห้าเลย แต่ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยไป สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเหลืออยู่ล้านเจ็ดกำไรอยู่ล้านเจ็ดเห็นไหมฮะนี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับพลังของดอกเบี้ยทบต้น factor ที่สามครับ factor แรกคือปริมาณเม็ดเงินในระบบ factor ที่สองคือผลตอบแทนผลตอบแทนในระบบ factor ที่สามก็คือเรื่องของระยะเวลานะครับระยะเวลาการการการที่เงินของเราอยู่ในระบบ นั้นผมขอยกตัวอย่างว่าเออ ถ้าปริมาณเม็ดเงินเท่ากัน ผลตอบแทนเท่ากัน แต่ระยะเวลาอยู่ในระบบต่างกันผลลัพธ์จะต่างกันไหมนะครับมาดูกันนะครับก็อ่ะยกตัวอย่างที่ เดือนละหมื่นแล้วกันนะครับอ่ะเดือนละหมื่นปีปีหนึ่งแสนสองครับ แล้วคิดที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนละหมื่นปีละแสนสองสิบปี เงินอยู่ในระบบสิบปี เราลงในระบบแล้วล้านสองนะครับณปีที่สิบที่ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ จากล้านสองเนี่ยเงินเราเพิ่มขึ้นมากลายเป็นล้านแปด ใช่ไหมครับก็กำไร หกแสนบาท นะครับกำไรหกแสนบาทนะอ่ากำไรหกแสนบาทผมเขียนข้างๆแล้วกัน กำไรหกแสนบาทครับ กำไรหกแสนบาทแต่ถ้าไม่อยู่สิบปีล่ะ อยู่นานขึ้นอยู่นานขึ้นถ้าอยู่เป็นยี่สิบปีล่ะครับ อ่าถ้าอยู่เป็นยี่สิบปีก็ จาก ดี ซี เอ ต่อเนื่องนะครับจากสิบปีล้านสอง ยี่สิบปีก็เป็นสองล้านสี่ เงินของเราสองล้านสี่แต่เนื่องจากเราเดินทางมาสิบปีแล้ว เราได้มาล้านแปดแล้วเราเติม ดี ซี เอ เพิ่มเดือนละหมื่นโจทย์เดิมเลยต่อเนื่องอีกสิบปีกลายเป็นว่าสะสมเพิ่มพูนในส่วนของพลังดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้าล้านเก้าครับ นั่นแปลว่าเงินต้นสองล้านสี่ในยี่สิบปีก่อให้เกิดกำไรสามล้านห้าเลย นะครับ ดี ซี เอ เท่ากัน อยู่ในระบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ถ้าเวลาอยู่ในระบบต่างกันผลลัพธ์ต่างกันชัดเจนถ้าอยู่สิบปีกำไรหกแสน ถ้าอยู่ยี่สิบปี กำไรสามล้านห้าเลย นะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนผมก็พยายามหามาให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะได้รับพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสามปัจจัยนี้นะครับก็คือเม็ดเงินในระบบ อันที่สองคือผลตอบแทนในระบบแล้วก็ระยะเวลาของเงินที่อยู่ในระบบนะครับดังนั้นถ้าเงินลงทุนมาก อัตราผลตอบแทนสูงและระยะเวลาการอยู่ในระบบนานเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มผลลัพธ์ของพลังดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะ คราวนี้ถ้ามาเทียบกับเรื่องของ